ผิวดีขึ้นนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยในวัย 52 ปีแบบนี้นะคะ ใครมีปัญหาผิวแห้ง มีริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อยไม่กระจ่างใส ก็ไม่ควรพลาดที่จะทดลองใช้ครีมจีรังเลยค่ะ หลายๆ คนรู้จักครีมจีรังแล้ว เพราะว่าครีมจีรังเนี่ยมีชื่อในเรื่องแก้ปัญหาผิวแห้ง มีริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับไม่กระจ่างใส เป็นผลงานวิจัย เป็นพรีเมียมสกินแคร์ เป็นครีมที่ประสบความสำเร็จจนได้ตีพิมพ์ลงในวารสารต่างประเทศนะคะ คนบางคนใช้กระปุกหนึ่งแล้วก็บอกโอเคพอใจแล้วหน้าฉันดีขึ้นแล้ว แต่อยากจะบอกว่าแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง เพราะว่าผิวหน้าของคุณเนี่ยยังดีไม่เต็มที่หรอกค่ะ ใช้ต่อเนื่องแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ไม่อยากจะให้พลาดที่จะลองใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ใครที่ใช้กระปุกที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่นแล้ว เพราะว่าเขารู้แล้วว่าใช้ครีมจีรังแล้วผิวของเขาดีขึ้นอย่างไรนะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทดลองใช้ท้าพิสูจน์ให้ทดลองใช้เลยค่ะ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจอาจจะไปลองอ่านรีวิวนะคะของผู้ใช้จริง หรือจะลองเข้าไปใน TikTok ไปกดตะกร้านะคะ แล้วก็อ่านรีวิวต่างๆได้นะคะ ถ้าคุณได้ทดลองใช้ ถ้าคุณมีปัญหาผิวอย่างที่บอกมา และได้ทดลองใช้ครีมจีรัง เชื่อมั่นว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลย